สกิดข่าวสามเรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
ครับสวัสดีแมวบงโอนกุ๊บปุ๊บกันเนียทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกิดข่าว3วันนี้ผมขอรายงานตัวนะครับอยู่ที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านผู้ชมก็กลับมาสู่บ้านสายทองมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากไปเที่ยวไปถ่ายไปทำข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของคนหายเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็คือลูกหลานของป้าวิไลแล้วก็เป็นลูกของคุณแม่สายทองนะครับที่อยู่ประเทศอเมริกาท่านผู้ชมหายเป็น10 ปีท่านผู้ชมนะครับเนาะตามคำบอกเล่านะครับป้าวิไลก็ตามไปทุกที่ที่มีเบาะแสท่านผู้ชมแล้วก็นะครับลุงพลป้าแตนนะครับที่เราไปยืนอยู่จำปาดงนะครับเขาก็ได้ส่งข้อความมานะครับบอกว่านะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับไปสถานที่ จังหวัดสกลนครแล้วนะครับเราจะเดินทางยังไงมันถึงจะไม่สับสนมันถึงจะไม่วนแล้วก็แนะนำแหล่งท่องเที่ยวนะครับให้เราไปแบบตามลูกศรที่ป้าแตนบอกนะครับท่านผู้ชมก็คือนะครับจะได้กลับบ้านจะได้ไม่หลงทางท่านผู้ชมนี่ก็ขอกราบขอบพระคุณมากมายนะครับเนาะขอบพระคุณพลังเงียบนะครับเนาะที่ชมอยู่หน้าจออย่างเดียวนะครับแต่ว่าไม่แสดงความคิดเห็นแต่อย่างใดท่านผู้ชมแล้วก็นะครับไปที่นั่นท่านผู้ชมนะครับถ้าไม่มีแฟนคลับนะครับผมก็ไม่สามารถจะไปได้เนื่องจากค่ารถนะครับมันเยอะนะครับเราก็ไม่มีรายได้เยอะเท่าที่จะไปเดินทางไปตรงนั้นอันนี้ถ้าไม่มีแฟนคลับนะครับผมก็คงไม่ได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นบ่อยๆท่านผู้ชมก็ท่านใดนะครับอยากจะให้ผมไปทำข่าวนะครับอยากให้ผมติดตามเรื่องราวของท่านก็สามารถนะครับ add ไลน์มาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับอยู่บนโปรไฟล์นะครับมีสกิดข่าว9สกิดข่าว8แล้วก็สกิดข่าว3ที่สามารถติดต่อผมได้ นะครับมีเบอร์โทรศัพท์อยู่บนโปรไฟล์ท่านผู้ชมก็นะครับสามารถ ติดต่อมาได้สอบถามว่าว่างหรือเปล่านะครับ อยากจะพาอยากจะชวนไปหาลุงพลนะครับแล้วก็ไปดูสถานที่ในจังหวัดอยู่ใกล้เคียงนะครับพื้นที่ตรงไหนสวยงามเจ้าของพื้นที่เขาสามารถบอกได้แล้วก็ไปโดยไม่ต้องหลงทางเลยนะครับเนาะครั้งนี้นะครับที่ผมได้ไปก็มีความสุขมากมายท่านผู้ชมที่ได้ไปเจอลุงพลป้าแตนแล้วก็ได้เจอกลุ่มยูทูบเบอร์นะครับที่อยู่เคียงข้างลุงพลตรงนั้นบอกจากใจว่ามีความสุขแล้วก็อยากจะไปบ่อยๆนะครับท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสนะครับเนาะแล้วก็ได้สอบถามนะครับเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะครับที่หายตัวไปเมื่อปี 2563 โดยได้คุยกับลุงพลป้าแตนเป็นการส่วนตัวผมไม่รู้หรอกว่าลุงพลป้าแตนนะครับไปเล่าในช่องตัวเองหรือว่าเล่าให้ใครฟังแต่วันนี้นะครับลุงพลนะครับ เล่าให้ผมฟังวันนั้นไม่ใช่วันนี้นะครับเนาะแล้วก็ ผมได้สอบถามนะครับว่าลุงพลมีความรู้สึกอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะที่เจอคดีความที่มันใหญ่โตแล้วก็เป็นคดีแรกในชีวิตของตัวเองที่แบบมันหนักหนาสากรรจริงๆนะครับเนาะโทษจำคุกนะครับ 20 ปีท่านผู้ชมนะครับเนาะตอนนี้ก็อยู่ชั้นอุทธรณ์ท่านผู้ชม แล้วก็ได้สอบถามความรู้สึกของลุงพลว่าลุงพลมีความรู้สึกอย่างไรนะครับที่เจอคดีแบบนี้แนวทางต่อสู้จะเป็นยังไงลุงพลบอกว่านะครับจะสู้ให้ถึงที่สุดภาษาบ้านผมก็เอิ้นว่าสู้จนหัวขาดคาทีเดียวท่านผู้ชมให้หัวขาดคาทีเดียวเพราะว่าอะไรเขาไม่ได้กระทำเขาบอกว่าเขาไม่ได้กระทำแล้วก็ สิ่งประกอบนะครับเกี่ยวกับเด็กน้อยหายนะครับไม่มีกล้องวงจรปิดผมเลยมาเปรียบเทียบนะครับกับคดีกำนันนกคดีดังนะครับที่จังหวัดนครปฐมหลายท่านหลายคนนะครับที่ติดตามข่าวเรื่องนี้ก็จะรู้นะครับว่าเรื่องราวของกำนันนกนะครับกับลุงพลมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับกำนันนกนะครับมีนะครับในคฤหาสน์นั้นของเขานะครับที่มีการจัดเลี้ยงครั้งนั้นท่านผู้ชมก็มีกล้องวงจรปิดนะครับเนาะก็มีเสียงปืนป้องแป้งป้องแป้งนะครับเนาะแล้วก็มีตำรวจนะครับเสียชีวิตไป1รายนะครับแล้วก็บาดเจ็บ1รายนะครับเนาะเรื่องราวเหล่านั้นนะครับก็ มันคล้ายๆสังคมโซเชียลนะครับเขามองดูว่า มันแปลกนะครับมันแปลกครับลุงพลนะครับไม่มีกล้องวงจรปิดไม่ได้ยินเสียงปืนไม่ได้ เห็นลุงพลอุ้มไปนะครับลุงพลนะครับ โดน20 ปีโอ้โหนะครับน้ำตาจะไหลท่านผู้ชมยังไงก็ตามแต่นะครับศาลได้ตัดสินไปแล้วนะครับก็นะครับ ฟังศาลครับอย่าไปขัดแย้งศาลเดี๋ยวท่านจะติดคุกนะครับเนาะแล้วก็ท่านใดนะครับที่คิดดังๆนะครับผมขอบอกผ่านช่องผมนะครับให้ท่านจำไว้นะครับท่านอย่าคิดดังมากนะครับถ้าคิดดังมากนะครับท่านอาจจะติดคุกแล้วหรือว่าท่านอาจจะเสียเวลานะครับไปเป็นพยานในชั้นศาลชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาอะไรนี่ผมไม่รู้นะครับเนาะเพราะว่าอะไรผมขอเตือนหลายๆท่านเลยนะครับที่นะครับไปฟังข่าวมานะครับบอกว่าพ่อชมพู่นั่นแหละเป็นคนฆ่าแม่ชมพู่เป็นคนฆ่านะครับ แล้วก็ ขึ้นไปเอาแอลกอฮอล์ไปเช็ดเด็กน้อยนะครับที่อยู่บนภูเขาไปกับ เจ้าหน้าที่รายหนึ่งนะครับ 2-3 รายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอฝากนิดนึงครับเนาะคิดเบาๆนะครับถ้าท่านโทรไปหาคนอื่นครับเขาบันทึกเสียงของท่านแล้วก็นำเสียงของท่านเนี่ยไปออกอากาศหรือว่าไปส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับท่านจะเสียใจนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะขอบอกนิดนึงเพราะอะไรถึงบอกรักนะ จึงบอกต่อนะครับเนาะก็คือรักแฟนคลับของผมนี่เองนะครับเนาะก็คิดเบาๆนะครับเนาะเพราะว่านะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่บ้านกกอกไม่มีใครรู้เลยท่านผู้ชมแม่น้องชมพู่ยังไม่รู้เลยนะครับ แล้วลุงพลจะไปรู้ได้ยังไงขนาดแม่ตัวเองยังไม่รู้นะครับลุงพลจะไปรู้ได้ยังไงท่านผู้ชมว่าจริงไหมครับหากท่านใดว่าจริงกด4แล้วก็ตามเสิงไปด้วยกันท่านผู้ชมแล้วครับเรื่องราวเหล่านี้ท่านผู้ชม ผมแปลกใจจริงๆแล้วก็สังคมโซเชียลนะครับแปลกใจมากๆนะครับเมื่อศาลตัดสินคู่กันเลยนะครับระหว่างลุงพลกับป้าแตนนะครับป้าแตนนะครับศาลยกฟ้องท่านผู้ชมยกฟ้องโดยป้าแตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหล่านี้ท่านผู้ชมเข้าใจไหมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะครับ ศาลตัดสินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่ชมพู่ท่านผู้ชมนะครับยังไปยื่นอุทธรณ์คือจะเอานี่ครับเอาป้าแตนให้ติดคุกให้ได้ผมงงจริงๆว่าครอบครัวนี้ท่านผู้ชม มันเหมือนกับคุณไม่ได้ออกคานตามกันออกมา ท่านผู้ชมนึกออกไหมนะครับเหมือนคนคนละพ่อคนละแม่เลยจิตใจเขาทำไมแบบโอ้โหไม่เห็น โอ้ยบ่อยากสิว่าท่านผู้ชม ไม่เห็นแก่พี่น้องเดียวกันเลยทั้งที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นป้าแตนก็อยู่ด้วยกันกับแม่ชมพู่นะครับ แม่ชมพู่ก็น่าจะรู้นะครับว่าป้าแตนนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับ ไปวัดอะไรไปกรีดยางอะไรนะไปหยอดน้ำกรดน้ำวัดอะไรนะท่านผู้ชมจำได้ไหมในข่าวซึ่งเขาอยู่ด้วยกันนะครับแต่ทำไมเมื่อศาลตัดสินออกมาแล้วเนี่ยแม่ชมพู่ทำไมถึงไปยื่นอุทธรณ์เรื่องป้าแตนนะครับไปยื่นลุงพลไม่ว่าหรอกนะครับเพราะว่าคุณแค้นกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไปยื่นพี่สาวท่านผู้ชม แม่ชมพู่นะครับคือเธอไม่เอาใครเลยท่านผู้ชมนะครับไม่เอาใครเลยนะครับคือใครจะไปขัดขวางเธอเนี่ยก็คือว่าเป็นศัตรูของเธอเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับผมถึงดูแล้วนะครับครอบครัวนี้เป็นครอบครัวแปลกและก็เป็นครอบครัวแรกของโลกเลยนะครับที่เกิดเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็โหเหมือนจะฆ่ากันให้ตายไปเลยท่านผู้ชม นะครับเนาะแต่ว่านะครับถ้าคุณสงสัยลุงพลน่ะคุณไปยื่นอุทธรณ์ลุงพลน่ะเราไม่ว่าหรอกนะครับเนาะแต่พี่สาวเนี่ยตีท่านผู้ชมอยู่ด้วยกันแท้ๆท่านผู้ชมอยู่ด้วยกันแบบเห็นตากันปอกแรกปอกแรกนะครับลุงพลก็ยังไม่สงสัยคุณเลยนะครับลุงพลไม่สงสัยแม่ชมพู่ลุงพลไม่สงสัยใครเลยนะครับป้าแตนก็ไม่ได้สงสัยใครเลยนะครับไม่เคยกล่าวร้ายใครเลยบอกตรงๆนะครับสองผัวเมียเนี่ยครับเขาไม่ได้กล่าวร้ายใครเลยนะครับแต่ว่ามีแต่คนกล่าวร้ายเขากระทั่งตลอดจนนะครับคนที่ดูบนหน้าจอท่านผู้ชม ยังไปกล่าวร้ายเขาได้ท่านผู้ชมทั้งๆที่คุณไม่ได้รู้บ้านภาษาผมโมโหหิวแตกอย่างเลยท่านผู้ชม บอกมันหลอนทั้งสี่เลยไม่รู้อะไรเลยนะครับแต่ว่าคุณไปกล่าวร้ายเขาเขานั่นแหละเป็นคนทำเขานั่นแหละเป็นคนร้าย ทั้งๆที่คุณไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุขนาดคนอยู่ในที่เกิดเหตุเขายังไม่รู้เลยนะครับแม่มันก็แม่เขาก็ยังไม่รู้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับพ่อเขาก็ยังไม่รู้เลยเราไปถามดูตอนนี้ลูกคุณไปไหนนะครับ ลูกฉันตายใครเป็นคนทำไม่รู้นะครับ ไปถามสิไปถามมันทำไมสิไม่รู้นะครับไปถามคนในครอบครัวดิไม่รู้นะครับ ก็มีแต่นะครับสงสัยกันเฉยๆนะครับคำสงสัยใครก็รู้นะครับว่า สงสัยมาได้ยังไงแม่ชมพู่ก็บอกว่าทำไมถึงสงสัยลุงพลเพราะอะไรนะครับเจ้าหน้าที่เขาให้สงสัย เนี่ยชัดไหมท่านผู้ชมแม่ชมพู่ไม่ได้สงสัยเองนะครับเรื่องราวเหล่านี้นะครับแม่ชมพู่ไม่ได้สงสัยในตัวของเขาเลยนะครับเพราะว่าอะไรเขาอยู่ด้วยกันนะครับแต่ลุงพลนะครับเขาบอกว่านะครับอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดท่านผู้ชมแล้วก็เขาปลงแล้วแล้วก็พื้นที่ที่เขาก่อสร้างอยู่แล้วโดยเฉพาะนะครับจำปาดงแล้วก็ปู่ปริจิตรนะครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าหากเขาเป็นอะไรไปนะครับเขาก็ถือว่านะครับเขาได้สร้างเหล่านี้ไว้สิ่งเหล่านี้ไว้ให้ลูกให้หลานดูนะครับ คือท่านผู้ชมพูดมาแล้วน้ำตาจะไหลนะครับเหมือนกับ ปลงแล้วท่านผู้ชมแต่ส่วนตัวของผมนะครับท่านผู้ชมถ้าผมเป็นลุงพลผมก็ช็อกเหมือนกันแต่ลุงพลคือยังไงล่ะถ้าหากนะครับความยุติธรรมนะครับมันมีอยู่บนโลกใบนี้นะครับก็นะครับ ลุงพลอาจจะไม่โดนนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่มีความยุติธรรมเลยนะครับลุงพลก็โดนท่านผู้ชมนะครับจะโดนมากโดนน้อยนะครับถ้าไม่มีความยุติธรรมบนโลกใบนี้นะครับลุงพลโดนแน่นอนนะครับก็ขอนะครับขอให้ท่านผู้ชมนะครับติดตามนะครับเรื่องราวเหล่านี้ซึ่งมันต่างกันมากนะครับกับเรื่องราวของกำนันนกนะครับมันต่างกันมากเราลองเอาดูนะครับระหว่างนะครับมีผู้เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็กำนันนกอยู่ในใกล้ที่เกิดเหตุที่สุดเลยท่านผู้ชมกับคดีน้องชมพู่นะครับลุงพลอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเด็กนะครับไปเสียชีวิตอยู่บนภูเหล็กไฟไกลกันไหมท่านผู้ชมแล้วก็ไม่มีกล้องวงจรปิดนะครับไม่ได้มีเสียงปืนป้องปังป้องปังนะครับไม่มีสายตาคนที่อยู่รอบข้างนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ การตายของคดีของกำนันนกครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอยู่รอบข้างเขาสามารถเห็นนะครับว่าใครเป็นคนลั่นไกนะครับท่านผู้ชมนะคราวนี้นะครับเราก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่านะครับคดีมันแปลกๆท่านผู้ชม <laughs> มันแปลกนะเข้าใจว่ามันแปลกในความรู้สึกว่ามันแปลกเอ๊ะทำไม กำนันนกทำไมได้รับโทษน้อยจังนะครับไม่ได้เจตนาที่จะให้กำนันนกนะครับได้รับโทษเยอะนะครับเพราะว่า ศาลตัดสินมายังไงก็อย่างนั้นนะครับเราไม่สามารถไปค้านคำตัดสินของศาลได้แต่ว่ามาเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันแปลกนะครับ มีคนตายอยู่ใกล้ๆตัวเองนะครับแล้วก็มีกล้องวงจรปิดมีคนไปรื้อกล้องวงจรปิดแล้วก็ไปโยนลงน้ำท่านผู้ชมนะครับทำลายหลักฐานประมาณนั้นแต่ว่าของลุงพลนะครับไม่มีการทำลายหลักฐานมีแต่หาหลักฐานท่านผู้ชมนะครับเนาะแต่ลุงพลนะครับ นายชัยพลวิภานะครับโทษ20 ปีท่านผู้ชมโอ้โห บอกตรงๆท่านผู้ชมผู้ใด ใครเจอนะครับกับตัวเองจะจุกแค่ไหนท่านผู้ชมถือว่าเป็นผู้ชายที่แกร่งนะครับตอนนี้ขอยกย่องเลยนะครับผู้ชายที่เก่งนะครับในจำปาดงก็คือลุงพลผู้หญิงที่เก่งที่สุดอยู่จำปาดงก็คือป้าแตนนั่นเองนะครับเนาะก็ขอให้ครอบครัวของเขานะครับพ้นวิบากกรรมนะครับเนาะมันเป็นกรรมจริงๆท่านผู้ชมเป็นกรรมมาแต่ชาติปางไหนก็ไม่รู้ท่านผู้ชมซึ่งหลายๆคนนะครับ เห็นอกเห็นใจแล้วก็ขอบอกอีกนิดนึงท่านผู้ชมคลิปนี้อาจจะยาวแต่คุณฟังแล้วคุณจะเข้าใจเลยนะครับว่าชัยพลวิภาเจอวิบากกรรมอย่างหนักท่านผู้ชมนะครับใครที่จะไปช่วยเหลือนายชัยพลวิภาโดยเฉพาะนะครับโอนตังเข้าไปในบัญชีของลุงพลนะครับนายชัยพลวิภาเนี่ยไม่สามารถโอนสตุ้งสตางค์ได้นะครับคือถ้าโอนมานะครับก็จะไม่สามารถเบิกได้คือมันจะเด้งกลับไปเลยหากท่านใดนะครับอยากจะช่วยเหลือนะครับอยากจะสนับสนุนเงินค่าทนายซึ่งจะเกิดขึ้นอยู่อีกปี2ปีข้างหน้านะครับก็สามารถนะครับติดต่อป้าแตนไปหรือว่านะครับสั่งผลิตภัณฑ์นะครับของลุงพลป้าแตนบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์นะครับหากไม่รู้เบอร์โทรนะครับติดต่อผมนะครับผมพร้อมที่จะช่วยกระจายนะครับช่วยให้ทุกคนนะครับเข้าถึงผลิตภัณฑ์ของลุงพลได้แล้วก็ท่านใดนะครับคิดจะนะครับจะช่วยเหลือลุงพลโดยจะช่วยเหลือโดยตรง หมดสิทธิ์ท่านผู้ชมแม้แต่ช่อง YouTube นะครับที่มีชื่อของนายชัยพลวิภาไปเปิดใน YouTube ก็ไม่สามารถจะเข้าไปทำคลิปได้นะครับโดนสกัดสกั้นหมดฉะนั้นนะครับฟังผมตรงนี้ท่านจะเก็ตท่านจะเข้าใจมีอะไรติดต่อคุณนายสวนผักป้าแตนเท่านั้นนะครับหรือว่าติดต่อผมอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์อยากจะสั่งซื้อสินค้าที่ของลุงพลเขามีนะครับสนับสนุนเขาเลยนะครับเพราะว่าอะไรท่านผู้ชมคดีความมันยังไม่จบการใช้จ่ายยังเยอะนะครับเยอะมากๆแล้วก็นะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับค่าเขาเรียกค่าวิชาชีพของทนายความที่จะต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็จะไปกี่ครั้งก็ไม่รู้ท่านผู้ชมนะครับเนาะจะเสียค่าทนายกี่แสนกี่ล้านอันนี้เราก็ไม่รู้แต่ว่าบอกตรงว่าเยอะเพราะว่าเป็นคดีที่แบบคดีใหญ่นะครับฉะนั้นนะครับไม่ใช่คดีหมิ่นประมาทที่จะมา10,000 20,000 15,000 9 บาทนะครับไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเป็นคดีใหญ่ฉะนั้นนะครับอย่าคิดว่า เขามีนะครับท่านผู้ชมเขามีเขาก็ต้องเอาไปใช้ยังไงซะเมื่อเขาพ้นวิบากกรรมเมื่อพ้นคดีความต่างๆก็ค่อยมาว่ากันนะครับช่วงนี้ช่วยได้ก็ช่วยนะครับหากช่วยไม่ได้ก็เข้าไปดูคลิปในช่องป้าแตน Channel หรือว่ามนโอม Channel นะครับก็สามารถเข้าไปได้ก็ที่สำคัญนะครับดูมนโอมแล้วนะครับดูป้าแตน Channel แล้วก็อย่าลืมมาดูต้นฉบับของช่องสกิดข่าว3แล้วก็สกิดข่าว8สกิดข่าว9ตลอดจนเครือข่ายสกิดข่าวของเราทุกๆช่องกราบขอบพระคุณมากมายนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณจากใจจริงๆครับที่ทนทรมานฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบจนป่านนี้นะครับพบกันใหม่ว่าคลิปหน้านะครับเชฟยันนะครับสกิดข่าว3เนี่ยจะไปสกิดใคร อีหลีอ้อเหรอสวัสดีบ๊ายบายปุ้นปุ้น